สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีกับยายไทยๆ พี่น้อง ไปไหนไม่ได้ อยู่บ้านเมาะๆ แมะๆ เดินได้แต่ข้างบ้าน พี่น้อง ไปไหนก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ย ที่ไหนมันก็วุ่นวายเนาะ ที่ไหนมันก็วุ่นวายกันไปหมดเนาะ เมาะๆ แมะๆ พี่น้องเอ้ย เดินไปไหนไกลก็ไม่ได้ ไปซื้อกับข้าว แล้วก็เดินกลับบ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายไทยๆ ด้วยเด้อ พี่น้องจ๋า สับตะไคร้ใบมะกรูด กดกระดิ่ง ให้ยายไทยๆ แน่เด้อ พี่น้องจ๋า ลำบากเหลือเกิน ตายกันเป็นว่าเล่นอีกเลยที่เนี่ย จากที่ไม่เคยสูงก็สูงขึ้นพี่น้อง จะ 30,000 กว่าแล้วอะ คนตายที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายไทยๆ ด้วยเด้อ